สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้ เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะดูดวงให้กับชาวธนูลัคนาธนูในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนตุลาคม สองพันหกสิบห้า นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะครับ ว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ไปได้ที่ user boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับไพ่อาจจะมีแนวโน้มของการสลับที่กันได้บางตำแหน่งแล้วก็รับแต่พลังงานด้านบวก ถ้าเห็นไพ่ร้ายให้นึกไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเพียงไพ่แนะนำไม่ใช่ไพ่ร้ายเนาะไพ่ใบแรกนะครับคิงถือดาบ Judge Justice นะครับ Five of Cup Four of Cup แล้วก็ไพ่หนึ่งถ้วย The Sun ไพ่เดท แปดไม้ ไพ่สิบดาบ ไพ่ใบสุดท้ายคือราชินีถือถ้วย อิทธิพลใต้สำรับนะครับ ได้เป็น Nine of Wands เกิดขึ้นไพ่การเงินไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวเปิดเรื่องของโชคลาภแล้วค่อยดูกันต่อนะครับ ไพ่เนี่ยถูกเปิดเอาไว้ครบทุกใบแล้วเดี๋ยวเรามาดูพลังงานกันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับสำหรับตัวตนของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Justice The Justice เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองนะครับอาจจะมีแนวโน้มมีทิศทางของการทำสมดุล balance นะครับต้องทำสมดุลต้องทำ balance กับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเราเองให้มากขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะตัวเราเองอาจจะมีแนวโน้มของความรู้สึกที่อาจจะหักเหไปตามความรู้สึกในเรื่องของอารมณ์สิ่งต่างๆก็อาจจะเป็นไปได้ไพ่ Justice เนี่ยไพ่ของการที่แบบตัวคุณเองค่อนข้างแบบกึ่งกึ่งกลางๆนะครับเหมือนกับเรายังขาดการตัดสินใจที่แบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอะว่าเราจะควรจะไปซ้ายหรือไปขวาดี ดังนั้นเนี่ยวิธีการของตัวคุณนะครับถ้าสมดุลแล้วก็ balance ได้ดีเนี่ยจะทำให้ตัวคุณสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีได้ประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะไพ่ Justice เนี่ยถ้าสมดุลทุกอย่างอยู่รอดหมดเลยนะครับดังนั้นอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของสิ่งต่างๆควรจะต้องมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ขัดขวางในเรื่องของอารมณ์ของเราพยายามปล่อยวางนะครับแล้วอยู่กับปัจจุบันอยู่กับความหวังที่มันแบบควรจะเป็นความจริงด้วยนะครับอย่าอยู่กับการคาดหวังเพราะว่าอิทธิพลของไพ่เนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่ามีไพ่นอยขึ้นมาถึงสองใบเลยทีเดียว ไพ่ห้าถ้วยกับไพ่สี่ถ้วยสี่ถ้วยคือไพ่พารานอยคือความรู้สึกที่ไม่ได้ดังใจความรู้สึกที่คาดหวังความรู้สึกที่เหมือนกับยังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยังต้องมีจินตนาการว่ามันจะดีแบบนั้นมันจะดีแบบนี้แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นกลับรู้สึกว่ามันไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดแล้วเราก็รู้สึกเหมือนกับมีความรู้สึกที่แบบเจ็บปวดกับความรู้สึกที่มันไม่ตอบโจทย์กับสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้มีไพ่ใบนี้คือ Nine of Wands เกิดขึ้น Nine of Wands เนี่ยคือจริงๆมันเป็นไพ่ของเก้าไม้เก้าไม้คือสถานการณ์ที่ต้องเหมือนก้ำเกินฝืนทนหรือความรู้สึกที่แบบต้องใช้ความอดทนความพยายามแต่ถามว่ายังอยู่ได้ไหมอยู่ได้แต่มันจะรู้สึกอึดอัดมันจะรู้สึกทุกข์และก็ทรมานอยู่พอสมควรดังนั้นเนี่ยคุณควรจะต้องพยายามเปิดใจยอมรับแล้วปล่อยวางนะครับมันจะมีข่าวดีเข้ามาไพ่หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยหมายถึงข่าวดีหนึ่งถ้วยหมายถึงความหวังใหม่หมายถึงสิ่งที่เรากำลังแบบรอคอยความหวังใหม่หรือสิ่งใหม่ๆที่จะมาเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเราอะนะครับมันคือสิ่งที่เรากำลังจะมีหนทางมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีเพราะว่าตอนนี้เรากำลังโหยหากับสิ่งที่อยากจะให้มันเติมเต็มไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินหรือในเรื่องของสถานการณ์สิ่งต่างๆที่เรากำลังทุกข์ใจอยู่เราอาจจะกำลังเหมือนกับมีความหวังที่อยากจะหลุดพ้นมีความหวังที่อยากจะดีขึ้นมีความหวังที่อยากจะมีอะไรที่มันเกิดการพัฒนาการเติบโตไปในสิ่งที่ดีมันมีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีได้แน่นอนเพียงแต่คุณอย่าคาดหวังเกินไปเพราะความคาดหวังของคุณมันจะทำลายตัวคุณเองเพราะว่าบางทีแล้วอะถ้ามันได้เราไม่เกิน ไม่เป็นไปสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้คุณจะนอยแล้วคุณก็จะตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกสิ่งต่างๆเหล่านั้นเราไม่สามารถ move on ได้แต่ถ้าเราพยายามปรับพฤติกรรมกับในเรื่องของความคิดใหม่ซะพยายามสมดุล balance ตัวเองตอนนี้ไม่ดีแต่ไม่ได้แปลว่า ครึ่งเดือนหน้าจะไม่ดีอ่าอีกสามวันห้าวันสิบวันจะไม่ดีมันไม่ใช่นะครับดังนั้นคุณอย่าเพิ่งไปจิตตกอย่าเพิ่งไปกังวลกับสิ่งที่มันกำลังเผชิญหน้าอยู่ตรงนั้นมันอาจจะมีทางออกก็ได้เพราะไพ่บอกว่าห้าถ้วยเนี่ยแปลว่าผู้หญิงคนนี้กำลังเศร้าเสียใจกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับการที่มันแบบไม่เป็นใจอ่ะอืมแล้วก็นอยอยู่ด้วยแต่สองถ้วยเนี่ยที่มันถูกพูดเนี่ยชูขึ้นมาตรงเนี้ยแต่เรากลับไม่ได้หันไปมองด้วยซ้ำอืม มันหมายถึงอนาคตของคุณถ้ารวมกับหนึ่ง หนึ่งถ้วยมันก็คือหกถ้วยหกถ้วยมันแปลว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้รับมันกำลังจะปรากฏแล้วนะดังนั้นเนี่ยความหวังใหม่ความที่คุณกำลังแบบเผชิญหน้ากับความรู้สึกที่ยากลำบากเนี่ยหนึ่งถ้วยมาแปลว่าความหวังใหม่ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นกำลังจะมีแนวโน้มกำลังจะมีทิศทางของการเปลี่ยนแปลงกำลังจะมีแนวโน้มของการที่ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดมันจะมี อะไรที่มันเป็นสิ่งที่ดีต่อใจกับตัวคุณและก็ประสบความสำเร็จได้นะครับ เพราะมันมีไพ่ The Sun ด้วย The Sun แปลว่าแสงสว่าง The Sun แปลว่าการเริ่มต้น The Sun แปลว่าความหวังใหม่กับสิ่งที่เรากำลังอดทนรอคอย เขาเรียกว่าจักรวาลก็ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้น ตัวคุณเองจะเจอความหวังใหม่ๆ มีความรู้สึกที่ดีขึ้น อย่างน้อยมันอาจจะไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยความอึดอัดความรู้สึกความทุกข์ใจความยากลำบากจากก้าวไม้เนี่ยก็จะค่อยๆดีขึ้น และมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีนะครับ มันก็จะค่อยๆทำให้ mindset ความรู้สึกกับสิ่งต่างๆของเราจะเริ่มรู้สึกแบบดีขึ้นนะครับ แล้วก็ relax มากขึ้นกับในเรื่องของภาวะอารมณ์นะครับ ความหวังใหม่ๆก็เริ่มเติมเต็มให้กับตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมันจะจบไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่เนาะ เพราะไพ่ Death แปลว่าไพ่ของการจบสิ้น ส่วนไพ่ The Sun แปลว่าไพ่ของการเริ่มต้น การ อาจพูดง่ายๆคือจุดจบของ ของสิ่งต่างๆกำลังจะมา แล้วมันจะเริ่มต้นใหม่จากไพ่ The Sun ไพ่เนี่ยร้อยเรียงมาเนี่ยบอกเลยว่าการเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดี ดังนั้นนะครับ คุณไม่ต้องกังวลจนเกินไป กังวลได้แต่พยายามฟื้นฟูตัวเอง พยายาม balance ตัวเอง พยายามอยู่ในโลกของความเป็นจริง แล้วตัวคุณจะประสบความสำเร็จที่ดี คุณจะสามารถเคลียร์พลังงานในด้านลบออกไปได้จากไพ่ Death นะครับ ไพ่ Death ทางที่ดีคือรู้จักปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง แล้วไพ่ Death ปรากฏขึ้นมาเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองมีโอกาสเดินทางไกลนะครับ และก็มีโอกาสที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอนามัย มีโอกาสที่จะมีการเจ็บป่วย มีโอกาสที่จะมีการแบบเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะครับ อย่างกระทันหัน คุณก็ต้องเต็มมือรับมือนิดนึงเนาะ เพราะว่าบางทีคุณร้ายอยู่อาจจะเปลี่ยนไปเป็นดี แบบปุบปับฉับพลันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็สุขภาพเนี่ยต้องดูแลสอดส่องให้ดี ถ้ามีปัญหาตรงไหนก็ไปลองเช็คตรวจสอบดูก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ จากไพ่เดทเนาะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างจบที่หนึ่งไปเริ่มต้นอีกที่หนึ่งก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน ในช่วงของเดือนนี้นะครับ เรามาดูในเรื่องการงานกันบ้างการงานเนี่ยขึ้นไพ่ใบนี้นะครับ Nine of Wands Nine of Wands เนี่ยแปลว่าเราอาจจะมีลักษณะของการแบบงานสุมนิดนึง มีงานที่ต้องแบกรับหน่อยนึง มีงานที่ต้องใช้เวลากับการทำงานค่อนข้างเยอะนะครับ ทุ่มเทกับในเรื่องของการงาน มีงานที่ต้องรับผิดชอบค่อนข้างเยอะ หรือบางคนอาจจะถูกจับตาถูกเพ่งเล็งจากในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่บางคนก็อาจจะเป็นไปได้ แต่คุณไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่า คุณทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็พยายามโปร่งใส แล้วก็พยายามอย่าทำอะไรซิกแซกจนเกินไป แล้วก็พยายามอ่อนน้อมถ่อมตน คุณอยู่รอดแน่นอนนะครับ เพราะว่าสิ่งที่คุณกำลังมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่ มีปัญหากับคนอื่นเนี่ย มันยังสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาตรงนี้ไปได้ สามารถที่จะปลดล็อกได้ และใครกำลังมีการงานที่ตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกที่ยากลำบากเนี่ย มันมีไพ่ใบนี้นะครับ ไพ่แปดไม้มา แปลว่ามีโอกาสที่การงานจะพุ่งทะยานไปสู่ความสำเร็จอย่างรวดเร็ว มีโอกาสเติบโตในสายงาน มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งบางอย่างแบบกระทันหันทำให้เราแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะ มีไพ่สิบดาบมาด้วย บางอย่างอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการจบอาจจะจบจากที่เดิมแล้วเปลี่ยนแปลงไปอยู่ที่อื่นนะครับ มีไพ่สิบดาบแล้วมีไพ่เดทด้วย ระมัดระวังการเดินทางอาจจะมีการ เจ็บป่วยเกิดขึ้นหรือมีการแบบรถเฉี่ยวรถชนได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าอาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น ประมาณนี้ หรือบางคนอาจจะมีการซ่อมบ้านซ่อมรถรีโนเวทบ้านอะไรแบบนี้ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมืออาจจะมีการชำรุดเสียหาย อันนี้ต้องพยายามสอดส่องดูแลนะครับสิบดาบเนี่ยหมายถึงจบที่หนึ่งแล้วไปเริ่มต้นอีกที่หนึ่ง มันแปลว่าการเคลียร์ปัญหาก็ได้เนาะ ดังนั้นเนี่ยปัญหาที่คุณกำลังมีเนี่ยนะครับ หรือปัญหาที่คุณกำลังกุ้มใจอยู่ในสถานการณ์สิ่งต่างๆเนี่ยมันจะหลุดพ้นแล้วก็จะมันติดมันขัดนะมันจะโฟลว์แล้วก็ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเติบโตในสายงานอย่างที่บอกไป เพราะว่าคุณอาจจะเติบโตในสายงานการงานจะพุ่งกระฉูดเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมีความหวังใหม่ๆที่จะเริ่มต้นในสิ่งที่ดีเกิดขึ้น หรือบางคนใครที่เปลี่ยนงานนะครับ อาจจะมีโอกาสของการงานที่ดีขึ้น เพราะมีไพ่สิบดาบกับไพ่เดท บางคนอาจจะอยากเปลี่ยนงานนะครับ รู้สึกว่าอยู่งานนี้แล้วมันมีปัญหาถูกเพ่งเล็งถูกจับตาถูกมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่เลยอยากจะเปลี่ยนแปลง อยากจะไปอยู่ที่อื่นอะไรแบบนี้นะครับ เราก็จะสามารถไปอยู่ที่อื่นได้ สามารถที่จะ ออกจากที่เดิมแล้วไปหาที่อื่นได้ หรือใครที่อยากจะเติบโตอยากจะรอคอยในเรื่องของ ตำแหน่งชื่อเสียงการโปรโมทแบบนี้ก็จะได้รับการโปรโมทแล้วก็ตำแหน่งแบบปุบปับฉับพลันมาแบบกระทันหันมาแบบรัวๆมาแบบเต็มๆเลยนะครับ เตรียมรับเลยนะสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการเงินกันต่อเนาะเพราะว่าไพ่การเงินไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของโชคลาภกันนะครับ ขอไพ่โชคลาภนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเงินสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกได้คิงถือเหรียญเห็นไหมปรากฏขึ้นมาแล้ว สี่เหรียญ แล้วก็ไพ่หกถ้วยเนี่ย มีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดี ไพ่โชคลาภเนี่ยไม่ได้แปลว่าโชคลาภอย่างเดียวแปลว่าเหมือนกับโอกาสก็ได้นะครับแปลว่าหกถ้วยเนี่ยแปลว่าการเปลี่ยนแปลงจะดีขึ้นนะครับอย่างที่บอกไปเลยว่าไพ่ห้าถ้วยกับไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยจะรวมเป็นไพ่หกถ้วยเห็นไหมผมพูดตอนแรกไม่ผิดเลยเพราะห้าถ้วยบวกหนึ่งถ้วยจะเท่ากับหกถ้วยเห็นไหมครับปรากฏหกถ้วยเกิดขึ้นเนี่ยเห็นไหมพูดไว้ไม่มีผิดเป๊ะเลยแปลว่ามีโอกาสมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีจากการเปลี่ยนแปลงนะครับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันจะทำให้ตัวเราสามารถที่จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาอะไรที่เราไม่ได้เราจะได้อะไรที่เรารู้สึกว่าติดขัดมันจะมีแนวโน้มมีทิศทางที่ดีขึ้นอย่าเฟลไปก่อนอย่าเพิ่งไปจิตตกกับสิ่งที่กำลังอยู่ตรงหน้า อะไรที่มันเป็นปัญหามันเป็นอุปสรรคมีสติในการดำเนินชีวิตดาวประจำตัวยังโคจรถอยหลังอยู่ยังทำให้ทุกอย่างยังดูไม่เป็นใจยังดูไม่ค่อยเป็นโอกาสยังพารานอยอยู่ยังคาดหวังอยู่ผมเข้าใจมนุษย์ทุกคนนะครับถ้ายังไม่ได้สิ่งที่ตัวเองคาดหวังเอาไว้ยังไงก็ใจยังไม่เป็นสุขนะครับดังนั้นเนี่ยไพ่บอกว่ามีโอกาสที่คุณจะได้รับแล้วจักรวาลเปิดรับโอกาสดีๆแล้วมองในมุมบวกนะแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะครับจากไพ่หกถ้วยเนาะสิ่งดีๆกำลังจะมาแล้วเปิดรับนะครับส่วนไพ่สี่เหรียญเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีความรู้สึกที่แบบเหมือนยึดติดกับบางสิ่งบางอย่างในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการเงินแต่การเงินยังถือว่าโอเคเพราะมีไพ่คิงถือเหรียญมาด้วยเนาะแปลว่าการเงินยังสะพัดการเงินยังมีแบบโอ้ไม่ใช่สะพัดธรรมดาคือแบบยังมีการเงินที่เงินถุงเงินถังพอสมควรแหละแต่บางคนก็ค่อนข้างแบบยึดติดแล้วแบบไม่กล้าลงทุนไม่กล้าทำอะไรเพิ่มเติมแต่การเงินยังถือว่าโอเคดีบางคนนะครับอาจจะได้ในลักษณะของเงินเนี่ยเป็นเงินก้อนใหญ่เนาะบางคนอาจจะเหมือนกับทำธุรกรรมสินเชื่อจากธนาคารนะครับกู้เงินอะไรแบบนี้หรือบางคนอาจจะได้เงินที่อาจจะขายบ้านขายรถขายคอนโดอะไรแบบนี้ก็อาจจะได้บางคนอาจจะเป็นนายหน้าจะประสบความสำเร็จดีนะครับในเรื่องของการเงินตรงนั้นเพราะเงินเนี่ยของคิงถือเหรียญเนี่ยคือเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่เงินอสังหาเลยทีเดียวเนาะประมาณนี้นะครับก็ถือว่ามีแนวโน้มมีทิศทางของการเงินที่ดีใครทำงานประจำก็มีโอกาสได้เงินเพิ่มเติมเงิน โอ ที เงินต่างๆนะครับหรือสวัสดิการต่างๆโอเคเลยนะครับส่วนใครทำการค้าขายก็อาจจะเหมือนกับไม่ค่อยอยากจะลงทุนเพิ่มแต่รายได้ยังถือว่าโอเคยังถือว่าดีมากๆเลยจากคิงถือเหรียญนะครับก็ยังมีโชคลาภมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณเองส่วนโชคลาภลาภลอยเนี่ยก็มีโอกาสมีโอกาสถูกรางวัลพอสมควรจากไพ่คิงถือเหรียญนะครับก็มีโอกาสมีแนวโน้มทิศทางที่ดีเนาะก็ลองลองดูแล้วกันแต่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเพราะช่องนี้อาจจะไม่ได้ส่งเสริมการซื้อลาภลอยขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเอ่อเราก็ไม่รู้หรอกว่าวาสนาของใครวาสนาของคนนั้นรู้แต่ว่าดวงโดยรวมมีโอกาสถูกรางวัลพอสมควรก็กระจายการลงทุนนิดนึงแล้วกันแล้วก็พยายามเอาแต่ความเสี่ยงแต่พอดีแล้วกันนะครับเพราะว่าบางทีแล้วอะหลายคนก็มาเนกาทีฟอยู่พอสมควรเนาะก็ขอพูดสั้นๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ